ครับตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับกรณีที่คุณอัจฉริยะนะครับและภาคประชาชนได้มา ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ตรวจสอบนะครับ ว่ามีกระบวนกลุ่มบุคคลนะครับ ที่มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ วันนี้ทางคณะพนักงานสอบสวน ตามคำสั่งที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ได้มีการประชุมเปิดคดีเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีมตินะครับในการที่จะเชิญผู้ร้องนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับและผู้เกี่ยวข้องนะครับ มาให้ข้อเท็จจริงข้อมูลกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วข้อที่สองคือว่าทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับโดยใช้เครื่องมือ เลเซอร์สแกนในการสแกนริมแม่น้ำเจ้าพระยา จุดเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะครับว่า มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งขอข้อมูล เรื่องของ จี พี เอส เส้นทางการเดินเรือทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้นะครับจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วมา ร่วม ตรวจสอบกับข้อมูล ที่ทางคณะ ผู้ร้องจะได้นำมาให้คณะสวนต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ คดีนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับประมาณ จะครบสามปีแล้วเนี่ย ข้อมูลหลักฐานอาจจะ เลือนลางหรือหายไปนะครับก็อยากจะฝากถึง ประชาชนหรือพลเมืองดีนะครับที่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ
มีกำหนดอาทิตย์หน้ายังครับว่าจะเชิญเข้ามาวันไหนบ้าง
เออโดยสัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้เชิญทางผู้ร้องเนี่ย เข้ามาให้ข้อมูลนะครับ กับคณะพนักงานสอบสวนนะครับ วันนี้เราก็ได้ประสานกับทาง คุณอัจฉริยะแล้วว่าจะเชิญใครมาบ้างนะครับก็อยู่ระหว่างที่ผู้ร้องเนี่ยกำลังรวบรวมนะครับบุคคลมาให้การกับคณะสืบสวนสอบสวนครับ
เท่ากับว่าบุคคลที่จะมาให้การต้องไม่ใช่บุคคลที่เคยให้การก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบุคคลที่เคยให้การ ในชั้น ชั้นศาลของคุณอัจฉริยะที่ถูกถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มดังกล่าวทั้งหมดครับ
มีพยานบุคคลใหม่นะครับที่จะให้ มาให้การเพิ่มเติม
เอ่อตอนนี้พยานบุคคลใหม่ก็ ก็จะมีกลุ่มของคุณอัจฉริยะนะครับระหว่างที่ จะรวบรวมมานะครับสำหรับพยานที่จะมาให้การกับ ดี เอส ไอ เนี่ย ถ้าเป็นพยานที่สำคัญนะครับทาง ดี เอส ไอ เนี่ยมีมาตรการพิเศษในการคุ้มครองพยานอยู่แล้วนะครับซึ่งจะทำให้พยานเนี่ย กล้าเข้ามาให้การกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนครับ
มีสโคปไว้ไหมคะว่าเป้าหมายกลุ่มพยานค่ะจะได้สอบปากคำประมาณกว่า ยี่สิบ ปากไหมคะท่าน
อ๋อสำหรับพยานที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับในส่วนของผู้ร้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีประมาณมีทั้งหมดสี่ท่านนะครับ ส่วนพยานอื่นๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ จะทยอยเข้ามาครับ
แล้วอย่างนี้ในกรณีของบุคคลที่เคยอยู่ในสำนวนแรกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอที่เคยชันสูตรครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะเราต้องเชิญมาด้วยไหมคะ
สำหรับการ สืบสวนในครั้งนี้นะครับ เราจะดำเนินการสืบสวนสอบสวน ที่ ไม่ไปเกี่ยวข้องหรือกระทบ ในสำนวนเดิมทั้งหมดครับ
ถ้าบอกว่าใครก็ตามที่เคยอยู่ในสำนวนคดีหลักจะไม่ถูกนำมา ใช้ถามข้อมูลในชั้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะสืบสวนนอกสำนวนคดีอาญาที่ดำเนินการอยู่แล้วทั้งหมดครับเพราะว่าเป็นการร้องเรื่องของการบิดเบือนนะครับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาครับ
การจะสอบหลักฐานใหม่เนี่ยจากหลักฐานเก่าที่มันเลือนลางหายไปแล้ว มันจะมีความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนครับ ในการรื้อ คดีมากับหลักฐานใหม่
เอ่อ จะไม่ใช่ประเด็นการรื้อฟื้นคดีนะครับเป็นเรื่องของการสืบสวน ในเรื่องของกระบวนการที่กลุ่มผู้ร้องกล่าวอ้างว่ามีการบิดเบือนนะครับ ในการกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในคดีนี้ครับผม
คือหลักๆ แล้วเราพยายามที่จะสืบสวนเพื่อให้เกิดความกระจ่างของผู้ร้องเป็นหลักถูกไหมครับ แต่ถ้าหากพบคดีใหม่ก็จะนำเข้าการพิจารณาต่อไป
ในการที่ ดี เอส ไอ จะสืบสวนเนี่ยก็คือเป็นไปตามผู้ร้องก่อนนะครับหากพบว่าในการสืบสวนแล้วเนี่ย มีคดีใหม่เกิดขึ้นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในคดีเดิมเนี่ยเราก็จะพิจารณาต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปด้วยครับ
กำหนดการพิจารณาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้การสืบสวนนี้จะมีผลกระทบหรือว่าจะทันต่อการยื่นหลักฐานใหม่ไหมครับ
ในเรื่องของกระบวนการพิจารณา การสืบพยานในชั้นศาลของคดี ที่วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ จะไม่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่ ดี เอส ไอ จะทำการสืบสวน เรื่องตามที่มีการร้องขอเข้ามาครับ
ท่านคะเราทราบว่าในสำนวนคดีหลักกระบวนการรักษาจะสิ้นสุดประมาณก่อนเมษายนเรามีความจำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อนเมษาไหมคะหรือว่าเราสามารถทำเสร็จก่อนหรือว่าเสร็จหลังกรณีนั้นก็ได้
ในกรณีดังกล่าวไม่ไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาในคดีนะครับคือเรื่องนี้เป็นการสืบสวน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเดิมทั้งสิ้นครับเป็นเรื่องของการที่ มีการนะครับบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับตามที่ร้องขอเนี่ย ซึ่งในรายละเอียดของ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราได้สอบพยานของกลุ่มผู้ร้องที่นำเข้ามาให้ข้อเท็จจริงกับคณะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
เท่ากับว่าถ้าถึงวันนั้นศาลมีคำพิพากษาจำเลยที่เหลือว่าเป็นคดีประมาททำให้เป็นเหตุอะไรก็ตามเนี่ยค่ะจะไม่ได้มากระทบกับในส่วนที่เราจะทำเลยใช่ไหมคะ
เอ่ออันนี้ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับเป็นเรื่องใหม่ที่เราดำเนินการครับ
แล้วนอกจากคุณอัจฉริยะแล้วจะมีใครมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เอ่อในสัปดาห์หน้านะครับระหว่างที่ คุณอัจฉริยะนี่จะดำเนินการนะ เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาให้การก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆนะครับที่ ที่คุณอัจฉริยะจะพามานะครับ อยู่ระหว่างการประสานงานกันครับ
เปิด เปิดเปิดเผยได้ไหมครับที่ที่มาคือเป็นใครหน้าที่หรือว่ายังไง
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาก่อนนะครับเนื่องจากมีรายละเอียดนะครับที่ ตามคำที่เขา ร้องเข้ามาเนี่ย หลายประเด็นนะครับต้องสอบให้ละเอียดก่อนนะครับ
มีมีหน้าที่สำคัญอะไรครับที่ที่คุณใจอัจฉริยะจะประสานเข้ามามีมี
เอ่อคือในในเรื่องของการสอบพยานบุคคลเนี่ย ทางคณะพนักงานสืบสวนเนี่ยนะครับได้มีข้อมูลเบื้องต้นจากคำร้อง ที่ที่ส่งเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดพยานเนี่ย เอ่อยังไม่ส่งเข้ามาว่าจะให้ใครมาบ้างครับ
เหมือนการสืบสวนครั้งนี้ของ DSI จะเน้นไปที่กระบวนการถ่วงดุลเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนท์กับตำรวจภูธรภาคหนึ่งครั้งที่เขาเคยทำสำนวนคดีหลักไหมคะ
เออในในคำร้องขอเขาเนี่ย ที่ให้สืบสวนนะครับให้ตรวจสอบเนี่ย เป็นกลุ่มบุคคลนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าที่นะครับคือมีคนอื่นด้วยนะครับที่ที่เขาร้องขอมาให้ ให้ตรวจสอบว่ามีบุคคลอื่นนะครับ ได้อยู่ในกลุ่มในการที่จะมีการบิดเบือน ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับในคดีครับ
การที่คุณอัจฉริยะจะพาพยานใหม่เข้ามาเนี่ยคือมันมีความสำคัญยังไงต่อคดีครับจะสามารถแบบว่า ตั้งคดีใหม่หรือแบบจะเป็นพยานที่สำคัญยังไงได้บ้าง
เออพยานต่างๆนี่ครับตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่มีรายละเอียดนะครับว่าใครมาบ้างนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย ที่จะสามารถพิจารณาได้นะครับก็คงเป็นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับที่เราจะเริ่มในการดำเนินการนะครับ
ท่านคะถ้าหากว่าเราสืบสวนไปแล้วเจอว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยมิชอบจริงๆสำนวนนี้เรายังต้องรับเป็นคดีพิเศษไหมคะหรือว่าต้องส่งให้ปปชเลย
ในกรณีที่ถ้ามีเจ้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องจริงนะครับก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องจริงก็คือเป็นอำนาจหน้าที่ของปปชที่จะดำเนินการต่อไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมีการร้องกลุ่มบุคคลเนี่ยครับ ที่ที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องรอทางกลุ่มผู้ร้องว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับที่ที่เกี่ยวข้องในเคสนี้นะครับก็ จะเริ่มทำการสืบสวนก่อนครับ
คือรอคุณอัจฉริยะนำข้อมูลมาบอกก่อนใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงยังไงได้บ้าง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะพอจะมีการ ข้อมูลที่มีการแนะนำข้อความ
สำหรับพยานอื่นๆนะครับที่ไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย เราพยายามที่จะ ประสานงานความร่วมมือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับก็พยานทั้งหมดนะครับ นอกจากที่คุณอัจฉริยะจะนำเข้ามาแล้วเนี่ยหากภาคประชาชนรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาให้ข้อมูลกับ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทั้งหมดครับ
ส่วนส่วนการจำลองเหตุการณ์นี่คือต้องรอให้สอบพยานบุคคลเสร็จหรือยังไงครับ
เรื่องของการจำลองเหตุการณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยต้องสอบพยานให้ละเอียดก่อนนะครับเราถึงจะกำหนดนะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรบ้าง มีจุดไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษครับ
ท่านครับรบกวนช่วยอธิบายเลเซอร์สแกนอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนั้นมันผ่าน
อ๋อสำหรับเลเซอร์สแกนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางผอ.ไกรศรีนะครับซึ่งรับผิดชอบทางด้านเครื่องมือพิเศษของ DSI เนี่ย ได้อธิบายถึงว่าเลเซอร์สแกนเนี่ย จะช่วยในการวิเคราะห์หาข้อเท็จจริงได้อย่างไรบ้างครับ
ก็อุปกรณ์เลเซอร์สแกนนะครับมันก็คือ เอ่อเขาเรียกว่า LiDAR นั่นเองนะครับหรือ เป็นเซ็นเซอร์ชนิดหนึ่งที่จะ เก็บภูมิประเทศแบบสามมิติที่เป็นเสมือนจริงเราจะ ทำการเก็บภูมิประเทศแล้วก็จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นลักษณะของสามมิติแล้วแล้วที่สำคัญเลเซอร์สแกนมันจะได้ตำแหน่งพิกัดโลกนะครับซึ่งทำไมต้องต้องตรงนี้ครับเพราะว่า ข้อมูลที่เป็นสามมิติมันจะมีความถูกต้องสูงแล้วก็มันสัมพันธ์กับพิกัดโลกที่เป็นระบบพิกัดแบบภูมิศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาดูกับพยานด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเรือต่างๆเหล่านี้นะครับตำแหน่งของ จุด ภาพถ่ายต่างๆกล้องต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในระบบเดียวกันซึ่งจะ นำมาใช้ ในการพิจารณาดูเหตุการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
นอกจากเลเซอร์สแกนแล้วยังมีอุปกรณ์อะไรที่พิเศษในการมาเข้าร่วม
ก็ ก็จะมี พวกอากาศยานไร้คนขับพวกนี้นะครับที่ที่จะสามารถถ่ายข้อมูลหรือทำ ภูมิประเทศหรือเหตุการณ์จำลองเป็นลักษณะสามมิติได้นะครับ
ท่านครับความที่มันเปลี่ยนแปลงคดีผ่านมาสามปีแล้วครับการเปลี่ยนแปลงของภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้รายละเอียดทางคดีมันหายไปไหมครับ
เอ่ออย่างนี้ฮะเราก็เราอาจจะต้องดูข้อมูลย้อนหลังไปด้วยนะครับนอกจากนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีภาพของ เหมือนภาพถ่ายจากดาวเทียมต่างๆเหล่านี้ก็มีนะครับเราก็ เหตุการณ์ย้อนหลังไปเนี่ยดาวเทียมได้มีการบันทึกภาพไว้ทั้งหมดนะครับเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการสืบสวนด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อยาก
ถามถามเรื่อง
อยากถามในเรื่องของเลเซอร์สแกนนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่แตกต่างจากพิสูจน์หลักฐานหรือในสำนวนเก่ายังไงครับที่เอามาเป็นเครื่องมือพิเศษในวัน
โอเคครับ ในส่วนเครื่องมือเนี่ยเราพยายามรวบรวมหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับเลเซอร์สแกนมันก็คือเครื่องมือ ในการเก็บที่เป็นลักษณะของดิจิตอลนะครับ ปัจจุบันถ้าเรา ถ้าเราเก็บข้อมูลเนี่ยเราอาจจะใช้กล้องถ่ายภาพหรือใช้เครื่องมือวัดระยะเหล่านี้มันอาจจะ มีความคลาดเคลื่อนนะครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ สมัยใหม่เหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะจำลองเหตุการณ์ได้เสมือนจริงแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวหนูขอหวนมาที่ท่านณัฐพลนิดนึงค่ะว่ากรณีนี้มันเป็นแค่การสืบสวนใช่ไหมคะเป็นเลขสืบมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเลขสืบจะยุติ ก่อนการรับเป็นคดีพิเศษ
คดีนี้นะครับเรารับเลขสืบสวนที่ ยี่สิบครับ สองพันหกสิบแปด นะครับ ส่วนว่าเราจะสืบสวนเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอสุดท้ายว่าผลการสืบสวน จะเป็นไปทิศทางใดก็ต้องรอในการ รวบรวมหลักฐานก่อนนะครับ
มันมันมีเงื่อนไขไหมคะท่านว่าที่ผ่านมาคดีอื่นๆเนี่ยค่ะการจะยุติเลขสืบดังกล่าวได้มันต้องเป็นกรณีไหนได้บ้างอย่างเช่นไม่เจอพยานหลักฐานอันเชื่อได้ว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำนวนการสืบสวนของ DSI นะครับถ้า อยู่ในบัญชีท้ายของการสอบสวนนะครับก็จะสามารถรับเป็นคดีพิเศษโดยอัตโนมัตินะครับแต่ในกรณีนี้นะครับ ไม่อยู่ในคดีนี้ไม่อยู่ในบัญชีท้ายการสืบสวนสอบสวน ของพรบการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยถ้าจะรับเป็นคดีพิเศษนะครับก็ต้องเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษ สำนวนสืบสวนเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเสนอคณะกรรมการว่า คดีนี้จะสามารถเป็นคดีพิเศษหรือไม่ หากเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษเนี่ยคณะกรรมการก็จะมีความเห็นให้รับเป็นคดีพิเศษครับ
ถ้าว่าคดีนี้มีสิทธิ์ที่จะไปถึงบอร์ดใหญ่ที่มีท่านภูมิธรรมเป็นประธานใช่ไหมคะ
ในในกรณีนี้ครับก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการคดีพิเศษนะครับ ในกรณีที่ผลสืบสวนออกมาเป็นอย่างไรครับผม
จะถามเรื่องบาดแผลยังไงต้นขาที่ขนาดอย่างคือเราจะสืบสวนเราจะพอรู้เลยนะว่าเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าถ้าเป็นบาด
ไอ้ส่วนบาดแผลต่างๆครับแล้วคงต้อง เอ่อต้องอยู่ในขั้นตอน ที่เราจะสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องก่อนครับ
คือคือสามารถจะพิสูจน์ทราบเลยว่าว่าเกิดจากอะไรเนี่ยจะจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
เอ่อเรื่องบาดแผลเป็นเรื่องของคดีคดีเอ่อในคดีหลักนะครับเราจะสืบสวนในกระบวนการที่ผู้ร้องได้กล่าวว่ามีการบิดเบือน ในกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ครับ ที่เราจะไม่ก้าวล่วงไปในคดีหลักแต่อย่างใดครับ
เอ่อเรื่องที่มีเลือดออกที่กกหูอะค่ะ ที่ทาง ดี เอส ไอ บอกว่าจะมีข้อสงสัยอะค่ะ ตรงนี้หลังจากที่เรามีการพูดคุยประชุมกันวันนี้แล้วอะค่ะ คือมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะเรื่องเรื่องเลือดออกค่ะ
อ๋อที่ถามว่ามีเลือดออกที่กกหูนะครับก็คณะพนักงานสอบสวนได้ดูจาก ผลการตรวจชันสูตรนะครับว่ามีเหตุสงสัยนะครับที่ที่เราสงสัยกันอยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราคงจะถามผู้เชี่ยวชาญทางด้าน นิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปครับอยู่ในขั้นตอนที่เราจะประสาน กับเจ้าหน้าที่ต่อไปครับ
สงสัยยังไงคะมันมีสาเหตุหรือว่ามันยังไงอะ
อันนี้ต้องรอที่เราจะ ไปขอข้อมูลนะครับ นำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งครับ
ถามเรื่องการบิดเบือนของกลุ่มบุคคลคือประมาณบิดเบือนสำนวนหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงยังไงได้บ้างครับ
เออจากคำร้องนะครับ เรื่องของมีกลุ่มบุคคลบิดเบือน มันมีการบิดเบือนหลายๆอย่างนะครับตามที่ปรากฏในคำร้องนะครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องขอสอบ คุณอัจฉริยะกับคณะก่อนว่า มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างใดบ้างนะครับ ซึ่งเราจะได้ตรวจสอบว่ามันมีการกระทำไปเช่นนั้นจริงหรือไม่อย่างไรต่อไปครับ ครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ก็อัจฉริยะก็รออาทิตย์หน้าวันจันทร์เลยไหมพี่
วันพุธไปแล้ว
อัจฉริยะมามาวันไหนนะ
หลังวันพุธไปแล้วครับ
หลังวันพุธเดี๋ยวจะ หมายที